สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะผมจะมาแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟต สิบหก เอส สาม พี สี่สิบแปด โวลต์ สิบห้า แอมป์อาวร์ และก็จะมาแนะนำ Smart BMS ของดีราคาถูกให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือก่อนหน้านี้นะฮะผมไปซื้อรถจักรยานไฟฟ้าตัวนี้มาใช้ ขี่ใช้งานประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆวิ่งระยะทางใกล้ๆก็ถือว่าใช้งานได้ดี แต่มันจะชาร์จแบตบ่อย วันนี้ผมก็เลยจะมาลองบิดทดสอบให้ดูนะครับ ว่าบิดทีเดียวยาวๆเนี่ยมันจะได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตร เนี่ยผมชาร์จจนเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้เส้นทางเดิมที่ผมเคยทดสอบกับรถสกูตเตอร์นะ สำหรับความเร็วที่ได้ก็ไม่ได้สูงมาก หน้าจออยู่ที่ สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความเร็วจริงๆก็ได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันตกลงมาต่ำมากแล้วครับ ผมจึงขอยุติการทดสอบไว้เท่านี้ก่อน เนี่ยผมตีว่าระยะทางเนี่ยมันสามารถขับได้ประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ เรามาดูแหล่งพลังงานของมันกันบ้างครับ นี่เป็นแบตตะกั่วกรด ระบบ สามสิบหก โวลต์ ก็คือเขาจะต่อแบต สิบสอง โวลต์ สาม ลูก ต่ออนุกรมกันอยู่ ก็สรุปได้ว่าการชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้เวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง รถสามารถขี่ได้ สิบ กิโลเมตรครับ ซึ่งผมคิดว่าระยะทางที่ผมได้มันน้อยไปนิดนึง งั้นเรามาดูสเปคของกล่องควบคุมความเร็วกันครับ ว่าเราสามารถโมอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหม ก็ปรากฏว่ามันสามารถรองรับได้สองระบบ นั่นก็คือ สามสิบหก โวลต์ และก็ สี่สิบแปด โวลต์ ถ้าเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ เราต้องปลดลิมิตปลดสายสีส้มออกมาเสียก่อน เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าในวันนี้ผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใช้เป็นแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟต และโมแรงดันเพิ่มให้เป็น สี่สิบแปด โวลต์ครับ ส่วนความกว้างความยาวความลึกของฐานมันถูกบังคับให้เราต้องแพ็คแบตในลักษณะนี้ และผมคำนวณดูแล้วครับ มันสามารถใส่ได้จริงๆ ก็จะใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด สี่สิบแปด ก้อน อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมจะใช้ก็มีดังนี้ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีรางแบตสามช่อง ผมจะใช้ แปด ชิ้น สาม ชุด จะใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นครับ แบตเตอรี่ผมก็ยังใช้เป็น Victory ก้อนละ ห้า แอมป์อาวร์ ครับ โดยวางสลับกันบวกลบไปมา ถ้าหากเพื่อนๆวัดค่า ไอ อาร์ ก่อนแพ็คได้ก็ยิ่งดีเลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะวางรางแบตที่แถวกลาง เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งผมจะเอามาวางซ้อนกันด้านบน แถวกลางก็จะใช้เป็นบาร์นิเกิลสามช่อง ด้านหนึ่งมันก็จะยาวกว่าอีกข้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันบัดกรีได้ โดยผมจะใช้ทั้งหมด แปด แผ่น วางลงไปที่แถวกลาง ใส่แหวนให้กับเกลียวตัวผู้ แล้วก็หมุนๆเข้าไปได้เลยครับ เพื่อนๆควรที่จะขันให้มันแน่นตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่รางแบตให้ครบทั้งสามฝั่ง ผมจะใช้แผ่นนิกเกิลบาร์ที่มีหกช่อง หรือที่ผมเรียกว่าบาร์แปด ผมจะใช้ทั้งหมดเจ็ดแผ่น ใส่แหวนรองให้กับน็อตตัวผู้ทั้งหมด และก็วางบาร์แปดลงไปครับ ขันน็อตตัวเมียทับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งผมก็จะใช้น็อตตัวผู้สวมแหวน แล้วก็ขันเข้าไปแน่นๆเช่นกันครับ ที่ผมทำตรงนี้มันก็คือส่วนด้านล่าง ถ้าประกอบจากด้านล่างก่อนเนี่ยมันจะง่ายกว่า เนี่ยสังเกตง่ายๆ มันจะเป็นตัวเลข แปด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  ครับ แล้วเราก็พลิกอีกด้านขึ้นมา ขั้วริมสุดก็จะเป็นขั้วที่เราจะต่อไปใช้งานนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่บาร์แปดไปอีกสามแผ่น และก็ใส่บาร์หนึ่งไปอีกสองแผ่น ระหว่างขั้วลบและบวก ก็จะออกมาเป็นลักษณะเลข หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ติดเทปสับปะรดหนึ่งรอบ และผมก็จะตัดกระดาษฉนวนปิดทับมันอีกทีหนึ่งครับ ลองวัดแรงดันดูครับ normal voltage ก้อนละ สามจุดสอง วัดแล้วต้องได้แรงดันเกิน ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ และหัวใจหลักของการแพ็คแบตของเราในวันนี้ก็คือ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ครับ นี่คือ บี เอ็ม เอส แบบ Smart BMS สี่สิบ แอมป์ สิบเจ็ด เอส เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง Empower นำเข้ามานะครับ ข้างในก็จะมีชิป ไอ ซี สามารถ control จากแอปผ่านสัญญาณบลูทูธ แล้วก็มี เอ็น ที ซี และคอยตรวจจับอุณหภูมิของแบต แล้วก็สามารถสื่อสารผ่าน ยู อาร์ ได้จากช่องตรงนี้ครับ ตัวนี้มี balance นิดหน่อยนะครับ ประมาณ ห้าสิบ มิลลิแอมป์ เดี๋ยวรายละเอียดการใช้งานผมจะบอกทีหลังแล้วกันครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิสามารถวางแนบกับแบตเตอรี่แบบนี้ได้เลย ถ้าแบตก้อนใดก้อนหนึ่งร้อนเกิน บี เอ็ม เอส มันก็จะมีการ protect ตัดการทำงานให้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆครับ เพราะว่ามันสามารถป้องกันอุณหภูมิที่สูงผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้แบตเนี่ยมันลุกไหม้ได้ครับ สายต่อเขาก็จะมีให้สองชุด สายเส้นดำก็คือ บี ศูนย์ หรือแบตลบก้อนแรกนั่นเองครับ เพื่อนๆก็ลองจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ผมจัดแล้วผมได้ประมาณนี้ สายเราก็ยังไม่ต้องเสียบกับซ็อกเก็ตนะครับ เอาเล็งๆแบบนี้ไปก่อนครับ แล้วก็ติดกาวนาโน ค่อยๆไล่สายไปครับ ผมก็ยังยืนยันว่ากาวนาโนเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์ครับ ส่วน Active Balance ผมแนะนำให้ซื้อแยกออกมาต่างหากจะดีกว่านะครับ เพราะว่าระบบของเราเนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว ผมคิดว่าวางไว้แบบนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับผมครับ สายดำ บี ศูนย์ วิ่งเข้าไปหาขั้วลบ สายต่อไป บี หนึ่ง บี สอง อยู่ด้านล่าง บี สาม อยู่ตรงกลาง บี สี่ ขึ้นบน แล้วก็เรียงไปตามนี้เลยครับ ส่วน บี สิบห้า ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราจะรวมสายสองเส้นเข้าด้วยกันในลักษณะนี้ แล้วก็สายเส้นสุดท้าย บี สิบหก ต่อเข้าขั้วบวกของแบตได้เลยครับ นี่เป็นเพียงแค่การเดินสาย บี เอ็ม เอส อยู่นะครับ เราสามารถบัดกรีสายไฟต่อเข้ากับบาร์ได้เลย ส่วนสาย Active Balance เราก็ทำเช่นเดียวกัน เดินสายไฟให้เสร็จแล้วค่อยเสียบ สำหรับสายพวกนี้เพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับ อย่าให้มันกระโดดข้ามกันไปมา ถ้าหากเราเรียงลำดับผิดเนี่ย บอร์ดมันจะเสียทันทีเลยครับ เสียบเซ็นเซอร์ เอ็น ที ซี เสียบซ็อกเก็ต บี เอ็ม เอส และให้ต่อซ็อกเก็ตที่เป็น บี ซี ศูนย์ ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็โหลดแอปตัวนี้มาใช้งานครับ รูปไอคอนมันก็จะเป็นช้างตัวสีขาวๆ พื้นหลังสีฟ้าเป็นภาษาจีน ถ้าหากบอร์ดทำงานก็สังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะมีไฟสีน้ำเงินกระพริบ ส่วน Active Balance เราก็ทดสอบต่อได้เลยเหมือนกัน ถ้าต่อทั้งสองตัวแล้วไม่มีควันขโมง ไม่มีไฟลุกเกิดขึ้น ก็แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยมาถูกทางแล้วครับ ผมโหลดแอปแล้วก็ล็อกอินเข้าไป ก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันโชว์ออกมาที่หน้าจอแล้วครับ แบตก้อนไหนนะมีแรงดันเท่าไหร่ ก้อนไหนมีแรงดันเยอะสุด ก้อนไหนมีแรงดันน้อยสุด มันก็แสดงออกมา เจ๋งใช่ไหมล่ะครับ ปกติ บี เอ็ม เอส ตัวเล็กๆแบบนี้ที่เราเคยใช้ใช้กัน มันจะทำอะไรพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ มันจะต้องเป็นแบบ Smart บี เอ็ม เอส เท่านั้น ตอนนี้สินค้าตัวนี้เพิ่งเข้ามาครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถเซตเป็นระบบลิเธียมไอออนก็ได้ เซตเป็นระบบลิเธียมฟอสเฟตก็ได้ ราคาก็ถูกมากๆครับ ตัวละ หกร้อยแปดสิบ บาทเองครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อพี่หมีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่คอนแทคติดต่อให้โดยตรงเลยครับ และขอย้ำนะครับว่าขณะเสียบซ็อกเก็ต ในแอปเนี่ยมันจะต้องขึ้นเป็น สิบหก เอส ถ้าหากมันมองเห็นเป็น สิบ เอส ให้ถอดซ็อกเก็ต บี เอ็ม เอส ออกก่อน รอสัก ห้า นาที แล้วก็ค่อยเสียบใหม่นะ จนกว่ามันจะมองเห็นครบทั้งหมดครับ ตัวนี้มันก็จะบอกหมดเลยครับว่าแบตเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ แรงดันทั้งหมดเท่าไหร่ กระแสเท่าไหร่ วัตต์เท่าไหร่ โวลต์ high โวลต์ low เท่าไหร่ บอกกี่องศา ซึ่งตอนนี้แบตมันเต็มนะครับ พอเราตรวจสอบว่าบอร์ดทั้งสองใช้งานได้ปกติ ต่อไปผมก็จะถอดซ็อกเก็ตออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการบัดกรี B ลบเข้ากับขั้วลบ ส่วน B บวกก็จะต่อออกมาใช้งานแบบนี้ครับ C ลบก็จะเป็นสายไฟลบที่เราจะต่อออกมาใช้งานอีกทีครับ แล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ อย่าลืมเช็คในแอปอีกทีนะครับ ถ้ามันมองเห็นเป็น สิบ เอส สิบเอ็ด เอส เนี่ย ให้ถอดซ็อกเก็ต บี เอ็ม เอส ออกมารอ ห้า นาที แล้วค่อยเสียบใหม่ ติดกาวนาโนให้เรียบร้อยครับ ลองวัดแรงดันดูครับว่าได้ ห้าสิบสาม โวลต์เท่าเดิมหรือเปล่า ถ้าได้เท่าเดิมผมก็จะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยอีกชั้นหนึ่ง ที่เหลือก็แพ็คเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยแพ็คแบต แปด เอส สาม พี ไป ก็คือตัดแผ่นอีพ็อกซี่ แล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้ ใส่แผ่นยางรองอีกชั้นหนึ่ง ปิดผนึกประกบกัน เพื่อๆก็อย่าให้มันหลวมนะ หรือว่าให้มันแน่นจนเกินไปครับ และก็เอาสายไฟที่ใช้งานนะโผล่ออกมาเสีย วัดแรงดันไฟดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค ส่วนท่อหดเราก็วัดขนาดให้มันเลยมานิดหน่อย แล้วก็ตัด ผมใช้เป็นไซส์ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ แล้วก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะ อุณหภูมิสัก สามร้อย องศาขึ้นไป มันจะเป่าไล่อากาศง่ายมากๆครับ แล้วก็ใส่ขั้ว เอ็กซ์ ที หกสิบ ให้กับมัน เป็นตัวผู้กับตัวเมีย มันจะมีเครื่องหมายบวกลบติดอยู่ครับ ตัวเมียเราก็เอาใส่ติดกับฝั่งแบต บัดกีขั้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ซิลิโคนกันน้ำเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง วิธีการแพ็คแบตแบบนี้สำหรับผมถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงและก็ปลอดภัย สามารถกันฝุ่นกันน้ำได้ด้วย เหมาะสำหรับงานที่มันสมบุกสมบันงานที่ใช้ภายนอกแบบนี้แหละครับ ส่วนแท่นรองผมจะตัดให้มันต่ำลงนิดนึงครับ แล้วก็ตัดสายเส้นเดิมให้มันเท่ากัน ใส่ขั้วตัวผู้เข้าไปให้เรียบร้อย รอจนกาวซิลิโคนแห้ง แล้วก็ยกมาใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวันที่ในการผลิต และก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม สำหรับอะแดปเตอร์ที่จะชาร์จ จะใช้เป็นตัวนี้ครับ เพราะว่าเป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟต output ออกมา ห้าสิบแปดจุดสี่ โวลต์ สาม แอมป์ เราก็เสียบชาร์จให้มันเต็มเลยครับ สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่กล่องควบคุมของมันเนี่ยจะตัดแรงดันที่สูงเกิน ห้าสิบสาม โวลต์ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแบตที่ชาร์จมาใหม่ๆเต็มๆเนี่ยเราต้องปล่อยให้แรงดันเนี่ยมันตกลงมาสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันต่ำกว่า ห้าสิบสาม โวลต์ มอเตอร์มันถึงจะบิดไปครับ ตอนนี้โอเคแล้วครับ ไปทดสอบกันครับ สำหรับความเร็วก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ความรู้สึกของผมแน่นอนนะฮะว่ามันเร็วกว่าเดิม ที่หน้าจอเนี่ยตัวเลขขึ้น สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ แต่ความเร็วจริงๆผมคิดว่าไม่น่าจะถึงนะฮะ อย่างเก่งก็จะประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนั่นแหละครับ แต่แรงบิดนี่ดีขึ้นชัดเจนครับ ความเร็วขนาดนี้มันก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแล้วล่ะครับ ถนนเส้นนี้ถ้าใครอยู่เชียงรายมันก็คือถนนเส้นหลังบิ๊กซีหนึ่งนะครับ ก็ยังมีทุ่งนา ยังมีธรรมชาติเขียวขจีให้เห็นอยู่โดยรอบครับ ระยะทางตอนนี้ก็ถือว่าขี่มาได้ เก้าจุดสี่เก้า กิโลเมตรแล้วครับ ถ้าเป็น บี เอ็ม เอส แบบเดิมนะฮะ ตอนนี้เราก็คงจะว้าวุ่นกันแล้วครับ ว่าเราจะขี่มันได้อีกกี่กิโล แต่ตัวนี้เราไม่ต้องเดาครับ ข้อดีของ Smart บี เอ็ม เอส เรามาวัดกันตรงนี้นี่แหละครับ เนี่ย ดูกันจะจะดูกันผ่านแอปไปเลยครับ แบตเหลืออีก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และแบตแต่ละเซลล์เหลือแรงดันประมาณ สามจุดสองเจ็ด ถึง สามจุดสองเก้า ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับ อุณหภูมิก็ไม่ได้สูง ป่ะไปกันต่อครับ ผมขี่ไป สิบหกจุดหนึ่งสอง กิโลเมตร แบตเหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และตอนนี้ระยะทาง ยี่สิบแปดจุดสี่สอง กิโลเมตร แบตเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้าย บี เอ็ม เอส ผมตัดและผมเร่งไม่ขึ้น ระยะทางทั้งหมดที่ได้ก็คือ สามสิบสาม กิโลเมตร ระยะทางนี้ได้มากกว่าเดิมประมาณ สาม เท่า แบต สิบห้า แอมป์ได้ระยะทางขนาดนี้ ผมก็ happy very good แล้วครับ และผมขอฝากคำแนะนำการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือนะ ถ้าหากเพื่อนๆใช้งานเนี่ย ไม่ควรให้แรงดันของแบตเตอรี่ต่ำกว่า สามจุดสอง โวลต์ เพราะว่าถ้าแรงดันต่ำกว่า สามจุดสอง โวลต์ หรือใช้จน บี เอ็ม เอส ตัดการทำงาน ตัดแล้วตัดอีก แล้วเรายังฝืนใช้ต่อไปอีก แรงดันมันสามารถตกหวบไปอย่างรวดเร็วนะ ตกลงไปถึง ศูนย์ โวลต์ได้เลยนะครับ และถ้าเราแช่ ศูนย์ โวลต์ไว้อย่างนั้นนานๆ เซลล์มันจะเสียหายถาวร และเกิดอาการชาร์จแบตไม่เข้าครับ มือใหม่หลายๆคน หลายๆเคส เจอกันมานักต่อนักแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมขออธิบายไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ